ដល់10រីតទេតទៅមើលនៅទីនវយត
อ๋อ
ទីងជាម៉ង ទេ
ไอ้คันนี้อินวอยเลย โอ้สวยเดิมๆดีคันนี้
បើលើកធ្វើទបៀនតែមកទៀតហើយលក់ឲ្យគេគេមិនអូន
อืม
បានបាត់ទាំងអស់គេទៀម
อืม
បា ស៊ីមកល20000ជាងរត់មកគេអាក្លឹមយកទៅមិនអូនហ្នឹងនៅអី
เดิมดีมากเลย ดู สับ control ยังไม่ซึมเลยนะ โอ้โห
เอ๊ะก็ได้แต่เปลี่ยนเติมน้ำยาก็แปรบ้านแต่มาต้องแจ้งแต่น้ำยาเวียมัดได้เลยมานี่เลยกระจิลดะเรียนจัดการ
บ่ อ๋อนี่ ฝาครอบ control อยู่นี่
แต่ครบเนาะเนาะมัดแบบ จะเปลี่ยนเอ
ซีเรียนสูงตัวนี้
สิเรียนกว่านี่ แปดเจียงเลยนะเก่า
เท่าไหร่ซีเรียนเท่าไหร่
เก้า
ฮะ
เก้าเก้าศูนย์
อู้
เรียนกว่าแบบ นี่ห้ามเริ่มเมื่อไหน908
8 0 8 1 1 8
បាទเอศูนย์หรือเก้าเก้าเด้อ
0 0นี่
ศูนย์เลยเป็นหรือเก้าเด้อ
0นี่ อันนี้เลย8
โอ้จบ 08เออเราพื้นเนาะ
บาท 8 บาท
08
โอ้เฟรมเรารอแล้วเนาะ
เรียนมันแล้วแบบ
สวยเลย
ลุงซองแตก
โอ้
ประมาณ
มอเตอร์
เธอทำไมมาด่าหนู มาดัก
ไม่เคยแกะแล้วมั้งนี่เนาะ
เต้ คงปั๊มแก่เต้แบบ เพิ่มคือสตาร์
นี่
แบบมาเรียกเราจบ
ปั๊มเดิม โอ้ เสียงอย่างนิ่มเลยครับ โอ้โห สายเดิมยังมีอยู่เลยนี่เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง เครื่องยังไม่เคยแกะเลยเนาะ
เต้แบบ มันแก้ที่ต้องมาแบบ นี่บัตร
โอ้เครื่องนิ่มมากเลย นี่ไม่เคยแกะนี่เห็นไหม เดิมๆเลย น็อต แห้งมาก เสียงนิ่มด้วย โอ้นิ่มดีนิ่มดี แจ๋วเลย บูมอาร์ม สีเดิมเลยเนาะ
บ้านเดิมๆแบบ
สีเดิมๆ
กระบอกเลยต้องตาสมัยแบบบักลาย
โอ้
นึกกับปลา
ฮะ
ว่ากระบอกอามอยู่บัก
กระบอกเลยเนาะ
ทำไมแบบ
นี่มุงกีนอก
กุกีนอกเดิมจะมาเจอเต้แบบ
สละลุงแต่
เวียนลุงสละลาบูทลาสละบ้านเดียว
สละบูนเนาะ โอ้
รถมันแปรเลยแบบที่เรียบธรรมดามาที่เขาโดนสถานนี่เลย
นี่ ซีเรียนอยู่ตรงนี้ก็มี 081 18 อินวอยคันนี้ เอาเราจอดเลยครับ โอ้สวยเลย
ดูล็อกเที่ยงแอร์ตั้งใจรวยเรื่องดาววิ่งเนี่ย
น่า
ดูล็อกอ่ะล็อกนี่เสียนะ
อะไรดอ
เที่ยงแอร์
อ๋อนอกนายเหรอ
ก็เรียกว่า
แต่มันดาวไอ้วิ่ง
บาท
โอ้
เยอะเลยเนี่ยตำรวจ
อ๋อ
เที่ยงแอร์ดาว
โอ้เครื่องไม่เคยแกะเลยอะ เสียงนิ่มเนาะ เสียงโคตรนิ่มเลย โอ้ดูบุงกียังมีสีเหลืองอยู่เลยนะ โกเบโก้ยูตานิครับ โอ้ ต้องให้เจ้าของขับเข้าเอง เพื่อความ สบายใจครับ นี่เทรลเลอร์นี้แกก็ขายดิ แกบอก27ขึ้นรถเกี่ยวได้ โอ้เพลาเดียว เทรลเลอร์เพลาเดียว โอ้ ลูกกี้สวย สีอันนี้สีโมบินโมยเนี่ยรถเลยนะ
บาทที่เดิม
ทนนะมุงกีนอก
เป็นแบกจะแบบ
ทนเลย
เสริมกำลังแบกไอ้เตรบัตร รถเตรียมมันโซเทกาแหละเกิดอยู่คา
บาท
โซบัตร ตักกันได้
เสริมหลังหมดแล้ว ดีดีสวยครับดูสีเดิม เดี๋ยวล้างหน่อยก็สวยแล้ว